สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมารีวิวข้อดีหลังจากที่พีทำการใช้งานกับเจ้าตัว iTel P55 Plus กับมือถือที่สเปคเพียงพอต่อการใช้งาน พร้อมกับราคาที่ให้มาคุ้มจริงครับ 3,990 บาท กับสิ่งที่ได้คือ CPU ให้มาคือ Unisoc T606 Octa Core กับตัวนี้เป็นตัว Power Charge 45 วัตต์ หรือว่าการชาร์จเร็วที่แบต 5,000 มิลลิแอมป์ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งาน แบตถือว่าชาร์จเร็วจริงครับ พร้อมกับหน้าจอตัวนี้มา 6.6 นิ้ว กับอัตรา refresh ให้มาถึง 90 เฮิรตซ์ผมตัวนี้เป็นหน้าจอกล้องหน้าแบบเจาะรู ดีไซน์มีความสวยสู้แสงถือว่าดีพอสมควรผม ด้านข้างตัวนี้เป็นปุ่ม power สามารถทำการสแกนมือได้กับด้านหลังบอกเลยว่าเป็นดีไซน์ที่มีความพรีเมียม มีความสวยงามจริงนะครับผม ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่เป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทย ตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ปลอดภัยในการสั่งซื้อนะครับ มาดูว่าดีไซน์ของตัวเครื่องซึ่งเป็นข้อดีที่พีพบเจอเป็นอย่างไรบ้างครับ ซึ่งพีชอบในงานประกอบของ iTel มาก ถือว่า iTel ทำงานประกอบออกมาสมบูรณ์แบบมากเลยครับ นี่ สีเขียวมีความเป็นแบบสีเขียวพาสเทลนะครับผมตัวนี้นะ เขียนว่าตัว power นะครับผมตัวนี้นะครับ นี่สวยจริงครับ ซึ่งพีชอบในการดีไซน์ของตัวฝาหลังพอสมควรตัวนี้นะผม ด้านบนเขียนว่า Design by iTel นะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงผมตัวนี้นะครับ ให้เรามาก็ถือว่าเพียงพอมาก มีรูหูฟัง 3.5 พอร์ต Type C นะผม แล้วก็มีลำโพง 1 ตัวนะผมให้เรานะครับ นี่ครับ อันนี้คือด้านของในการดีไซน์ ซึ่งบอกเลยว่าดีไซน์รู้สึกว่าใช้ตัวดีไซน์ที่เกรดวัสดุผิวสัมผัส feeling ด้านหลังได้ดีพอสมควรกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับแรม8 กิกบวกเพิ่ม8 กิก 16 กิกกับความจุ 256 กิกสับพีนะตัวนี้ก็ถือว่าเพียงพอมากกับสเปคที่ให้มานะครับผมนี่ครับผมอันนี้คือโทรศัพท์ของฉันมาดูว่าสิ่งที่พี่ชอบคือเรื่องของสเปคที่ให้เรามาเพียงพอมาก กล้องหน้า 8 ล้าน กับกล้องหลัง 50 ล้านเป็น Dual Camera กับ Android 13 ผมตัวนี้นะครับ นี่ผมสามารถเพิ่มตัวแรมพัดผมได้นะผมปรับเป็น3 กิกหรือว่า 5 กิกหรือว่า 8 กิกซึ่งเป็นข้อดีตัวนี้มากในการเพิ่มตัวแรมจากเท่าเดิมมาผมตัวนี้ 8 แรม 8 เพิ่มอีก 8 เป็น 16 กิกให้เรามาถือว่าเยอะนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ แล้วก็สามารถทำการตั้งค่าตัวการแสดงผลเป็นหมวดธีมมืดธีมสว่างได้นะครับผมตัวนี้นะนี่ครับ แล้วก็สามารถตั้งค่า refresh ซึ่งเจ้าตัว P5 Plus ตัวนี้คือบอกเลยว่าในการปรับตัว refresh ให้มาถือว่าสุดจริง ปรับเป็น 60 แล้วก็ปรับเป็นอัตโนมัติได้ แล้วก็ปรับเป็น 90 เฮิรตซ์ได้ ผมถือว่าให้เรามาเพียงพอมากนะครับผม แล้วก็ตั้งค่าต่างๆของขนาดฟอนต์ สามารถตั้งค่าขยายฟอนต์ได้นะครับ ตัวนี้นะ นี่ อันนี้คือ UI ในการใช้งานผมรู้สึกว่า UI มันมีการใช้งานที่ง่ายดายจริงครับ แล้วก็ตัวนี้มีฟังก์ชันพิเศษผมตัวนี้ในการใช้งานเช่น หมวดเกม แอปคู่ผมตัวนี้สามารถโคลนแอปพลิเคชันผมได้ด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าตัว iTel P55 Plus ตัวนี้ออกมาคือสมบูรณ์แบบมาก แล้วก็มีฟังก์ชันตัว Dynamic Bar หรือว่าการแจ้งเตือนบริเวณด้านบนของตัวเครื่อง ซึ่งเป็นข้อดีที่พีพบเจอเช่นพีชาร์จแบตนะครับผมตัวนี้ปุ๊บ มันจะขึ้นมาด้านบนผมว่ากำลังชาร์จอยู่ ถือว่าตัว itel ทำตัวนี้ออกมาสมบูรณ์แบบมาก เช่นเราการปลดล็อกใบหน้าอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นข้อดีพีชอบกับ UI ตัว Dynamic Bar ตัวนี้มากเลยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับผมตัวนี้นะเนี่ยผม UI มันมีความแบบ friendly กับผู้ใช้งานมากนะผม ถือว่าใช้งานได้ง่ายนะครับ แล้วก็ Support Wi-Fi 4 และ Wi-Fi 5 นะครับผมตัวนี้นะ ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วก็ Bluetooth เวอร์ชัน5 ในการเชื่อมต่อกับหูฟังหรือว่าลำโพงก็มีความเสถียรพอสมควรนะครับ แล้วก็ใช้ Hotspot ผ่านนี่ครับผม Wi-Fi ที่เราเป็นตัวปล่อยได้ ผ่าน Wi-Fi 4 และ Wi-Fi 5 สามารถแชร์ได้ เอ๊ะอันนี้ถือว่าดีนะผมตัวนี้นะครับ นี่ มันมีความไหลลื่นของหน้าจอจริงครับกับตัวนี้นะนี่ผมมาดูว่าตัวนี้กล้องจะเป็นไงบ้าง ซึ่งเป็นข้อดีที่พี่พบเจอคือกล้องครับ กล้องหลังให้มา 50 ล้าน แถมมีไฟแฟลชทั้งบริเวณด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังของตัวเครื่องให้เรามาถือว่าดีมาก อันนี้คือขอชื่นชมเลยว่าถ่ายในที่มืดดีมาก เพราะว่าพี่ชอบไฟแฟลชที่เป็นกล้องหน้าของตัว itel มากเลยนะครับ นี่อันนี้คือกล้องหลังนะครับ ดูผมสีสันในการเก็บ detail ของตัวรูปภาพ ก็ถือว่าทำออกมาสมบูรณ์แบบมาก มีตัว AI Camera ด้วยนะครับ นี่ชัตเตอร์กดง่ายเพราะว่า CPU ตัวนี้ให้มาก็ถือว่าเพียงพอกับตัว Unisoc T606 นะครับ อันนี้วิดีโอผมถ่าย 1080p 30 เฟรมสปีผมใช้งานวิดีโอมาก็ถือว่าถ่ายเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ นี่ อันนี้สีสันผมถือว่ามีความคมชัดนะผมเขียนว่า Shot on นะครับผม Power P5 Plus นะครับ นี่ สีสันดีทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง ส่วนตัวพีผมใช้งานมาก็ถือว่าให้เรามาดีมาก ซึ่งพีชอบมากกับฟังก์ชันของตัวกล้องหน้านะครับ ที่มีไฟแฟลชรู้สึกว่ามันช่วยเราได้เยอะมากครับ กล้องหน้าดีมาก กล้องหน้ามีโหมด Beauty ด้วยนะผมตัวนี้นะครับ โหอย่างแจ่มอะอย่างแจ่มของกล้องหน้า ถือว่าแจ่มมากครับ สีสันให้เรามาดีพอสมควรกับตัวนี้บอกเลยว่าสุดมากครับ โหกล้องดีมาก อันนี้ขอชื่นชมเจ้าตัวกล้อง iTel P5 Plus จริงๆนะผมตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าสุดจริง นี่ กล้องหน้ากล้องหลังเพียงพอนะครับ ผมตัวนี้นะ นี่ เรื่องกล้องสบายใจได้ผมตัวนี้มันใช้งานได้ดีจริงครับ นี่ครับ แล้วผมตัวนี้มีแกลเลอรี่ผมแยกมาให้เรานะผมจากตัวแอปกล้องด้วยนะ ถือว่าตัว iTel ทำการบ้านตัวนี้ออกมาคือ perfect จริงครับสำหรับเรื่องแบตเนาะแบตให้มา 5,000 มิลลิแอมป์ผมกับตัวนี้fast charge ให้มา 45 วัตต์ อุปกรณ์ในกล่องแถมให้เราครบ ซึ่งเป็นข้อดีพีชอบมากคืออุปกรณ์ครับ สายชาร์จ หัวชาร์จ แล้วก็แถมเคสใส ซึ่งเคสใสตัวนี้สามารถโชว์ body ของตัวเครื่องเราออกมาได้อย่างสวยสดงดงามครับ ซึ่งพีชอบตัวเคสใสตัวนี้มากเลยนะครับ นี่ อย่างสวยอ่ะ คือการดีไซน์ของเคสรู้สึกว่ามันโชว์ในการใช้งานตัวขอบเครื่องหรือว่าด้านหลังของตัวเครื่องได้ดีพอสมควรนะครับ ตัวนี้นะ นี่ ถือว่าแกะง่ายผมว่าเป็นตัวที่เป็นยางนะครับ ผมตัวนี้นะ ถือว่าเกรดวัสดุถือว่าโอเคมากผมในการทำเคสแล้วก็ทำตัวเครื่องสมบูรณ์แบบอะเอาตรงนะที่ผมมีฟังก์ชันในการใช้งานตัว AFC ด้วยผม ซึ่ง AFC ตัวนี้สามารถทำการเชื่อมต่อในการแตะด้านหลังตัวนี้ก็ถือว่าทำงานได้ดีพอสมควรหลังจากที่พี่ลองไปใช้งานมาตัวนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมแล้วผมสับตัวนี้เนาะ CPU สับการเล่นเกมผมตัวนี้ เช่นเกม ROV นี้ปรับต่ำๆแล้วเปิด 60 เฟรมก็ถือว่าเพียงพอนะครับผมตัวนี้เกม PUBG ปรับเป็นลื่นไหลก็เพียงพอผมตัวนี้กับ CPU Unisoc T606 แต่แรมให้มาเยอะมากทำให้การ render ของไฟล์เกม ถือว่า render ได้มีความรวดเร็วทันใจจริงครับ ซึ่งพีใช้งานมาก็ถือว่าเพียงพอผมมาดูว่าตัวนี้หน้าจอในการแสดงผลในการดูในตัวนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งพีจะขอเปิดที่ตัวหน้าจอดูเลยนะครับ สามารถรับชมสูงสุดคือ 1080p 60 เฟรมนะครับ ก็ถือว่าเพียงพอนะผมตัวนี้นะครับ ซึ่งสีสันของหน้าจอให้มาถือว่ามีความสวยงามจริงครับ สู้แสงได้ดีพอสมควร ซึ่งเป็นข้อดีพีชอบมากคือหน้าจอผมตัวนี้สู้แสงให้เรามาถือว่าเจ๋งจริงครับผม คุ้มนะงบ 3,990 บาทครับ มองมุมไหนหน้าจอก็มีความสวยงามจริงครับ เพราะว่าพาเนลของจอตัวนี้ให้มาถือว่ามีคุณภาพพอสมควรเลยนะครับ นี่ ถือว่าเพียงพอมากเลยนะครับสำหรับลำโพง 1 ตัวอันนี้ซึ่งเป็นข้อดีพีชอบมาก เสียงลำโพง 1 ตัวสามารถสู้กับลำโพง 2 ตัวได้อย่างสบายหายห่วงนะครับ มาดูว่าเสียงจะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งเป็นข้อดีที่พีพบเจอจริงครับตัวนี้นะ
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
ถือว่าเสียงก็ถือว่าเพียงพอแล้วก็ใช้งานเกินสเปคจริงครับผมตัวนี้นะครับ มุมมองพีก็ถือว่าเอาตรงนะ เป็นข้อดีที่พีพบเจอเยอะมากกับตัวนี้ หน้าจอสวยสู้แสงดี แบตอึดนะครับ กล้องหลัง 50 ล้าน เป็น Dual Camera ให้เรามาจัดเต็มกล้องหน้า skin tone ดีมาก มีไฟแฟลชด้านหน้าด้านหลังของตัวเครื่องให้เรามา พร้อมกับตัว body ที่มีดีไซน์ มีความสวยงามจริงครับผม ซึ่งพีใช้งานตัวนี้มาบอกเลยว่าสุดจริงครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ